สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพาลูกค้ามาดูเป็นตอนเดียว โฟร์ wheel กันบ้างนะคะ คันนี้เป็น Toyota REVO นะคะ ตัว สองจุดแปด J นะคะ เป็น โฟร์ wheel เกียร์แมนนวลนะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คุณลูกค้าคันนี้เข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะ บอกเลยว่าเข้ามากี่คันก็ขายหมดนะคะสำหรับหัวเดี่ยว โฟร์ wheel ของเรานะคะ คันนี้นะ นี่เครื่อง สองจุดแปด นะคะ สีเทาดำเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมแน่นอนนะคะ คันนี้เราใส่มายางมาให้แล้วนะคะ นี่ ยางดีเซนตินะคะ ลูกค้า นี่ดอกยางหนาๆยางใหม่เบิกศูนย์นะคะ ล้อแม็กลายลูกโม่นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด ใส่คอกมาให้แล้วนะคะ ลูกค้าบรรทุกได้นะคะ เข้าสวนเข้าไร่ได้หมดเลยคันนี้ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ออกรถเดือนนี้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด เอ่อ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่น ห้าหมื่นแปดพัน กิโลนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทสองดอกนะคะ คุณลูกค้า นี่สำรองรีโมท กุญแจหลักก็รีโมทนะคะ เซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังสีดำ เกียร์แมนนวลภายในดำนะคะ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากๆนะคะ คันนี้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกนะ เดี๋ยวเราพาดูช่วงล่างนะคะ นี่ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ยางใหม่สี่เส้น แม็กใหม่สี่ล้อ คอกใหม่เบิกศูนย์นะคะ นี่ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ ก็สามารถติดต่อจันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์รายละเอียดตัวรถแล้วก็ ข้อมูลช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้จันก็ต้องขอจบการนำเสนอคันนี้ แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถคันไหน ฝากลูกค้าติดตามไว้ด้วยนะคะ